คุณเคยอาจได้ยินมาตลอดว่าเกียร์ธรรมดาทนกว่าเกียร์ออโต้ แต่วันนี้นะครับผมจะพาคุณไปพบกับ 10 เรื่องที่คุณไม่เคยรู้ว่าบางรุ่นของเกียร์ออโต้นะครับทนกว่าเกียร์ธรรมดาเสียอีก เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้นมาติดตามชมกันครับ 1ครับเกียร์ออโต้บางรุ่นออกแบบให้รองรับแรงบิดสูงกว่าเกียร์ธรรมดา หลายคนนะครับเข้าใจว่าเกียร์ธรรมดาแข็งแรงกว่าเสมอ แต่นั่นก็ไม่ใช่ความจริงเสมอไปนะครับ เกียร์ออโต้บางรุ่นเช่น ZF 8HP นะครับที่ใช้ในรถยนต์อย่าง BMW หรือ Dodge Charger Hellcat นะครับถูกออกแบบให้รับแรงบิดได้มากกว่าเกียร์ธรรมดาของรถระดับเดียวกันทำให้มีความทนทานต่อแรงบิดสูง นอกจากนี้นะครับระบบควบคุมอิเล็กทรอนิกส์ยังช่วยให้การเปลี่ยนเกียร์นุ่มนวลลดแรงกระชากและยืดอายุการใช้งานของเกียร์ไปอีกหลายหมื่นกิโลเมตรเลยครับ 2 ครับเกียร์ออโต้บางรุ่นมีระบบหล่อลื่นที่ดีกว่า เกียร์ธรรมดานะครับอาศัยน้ำมันเกียร์ที่กระจายด้วยการหมุนเฟืองเท่านั้น ขณะที่เกียร์ออโต้นะครับมีปั๊มน้ำมันเกียร์แรงดันสูง ที่ช่วยหล่อลื่นให้ทั่วถึงลดการสึกหรอของชิ้นส่วนสำคัญนะครับ เช่นคลัตช์แพ็คและแบริ่ง นอกจากนี้นะครับเกียร์ออโต้บางรุ่นยังมีระบบระบายความร้อนด้วยน้ำมันแยกต่างหากครับเพื่อป้องกันไม่ให้น้ำมันเกียร์เสื่อมสภาพเร็วเกินไป ช่วยให้เกียร์ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ แม้ในสภาวะที่ต้องรับภาระหนักครับ เกียร์ CVT บางรุ่นทนกว่าเกียร์ธรรมดาในบางเงื่อนไขครับ ถึงแม้ว่าเกียร์ CVT นะครับจะมีชื่อเสียงว่าพังง่าย แต่บางรุ่นนะครับ เช่น Toyota e-CVT ที่ใช้ในรถไฮบริดไม่มีสายพานแต่ใช้เฟืองดาวเคราะห์แทนทำให้ทนกว่าทั้ง CVT ทั่วไป และบางครั้งนะครับอาจทนกว่าเกียร์ธรรมดาด้วยซ้ำ จุดเด่นของ e-CVT นะครับคือไม่มีชิ้นส่วนที่เสียดสีกันโดยตรงเหมือนสายพานของ CVT ปกตินะครับ ลดการสึกหรอและยืดอายุการใช้งานได้ยาวนานขึ้นไปอีกหลายแสนกิโลเมตรกันเลยทีเดียวครับ 4 ครับเกียร์ออโต้ยุคใหม่ออกแบบให้ทนทานกว่ารุ่นเก่า หลายคนนะครับยังยึดติดกับภาพจำว่าเกียร์ออโต้ยุค 90 มีปัญหาเยอะ แต่ปัจจุบันนะครับเทคโนโลยีการผลิตก้าวไปไกลแล้วครับ เกียร์ออโต้ใหม่ๆ เช่น 10AT ของ Honda 9G-Tronic ของ Mercedes-Benz มีความทนทานสูงมากนะครับ และอายุการใช้งานอาจเกิน 300,000 กิโลเมตร ถ้าได้รับการดูแลที่ดี นอกจากนี้นะครับ การพัฒนาน้ำมันเกียร์สังเคราะห์คุณภาพสูง ยังช่วยลดการเสื่อมสภาพของชิ้นส่วนภายในทำให้เกียร์ออโต้ในยุคปัจจุบันนะครับ มีอายุการใช้งานที่ยาวนานกว่าที่หลายคนคิดครับ 5 ครับ เกียร์ออโต้บางรุ่นมีคลัตช์หลายแผ่น แข็งแรงกว่าเกียร์ธรรมดาที่มีคลัตช์เดียวครับ เกียร์ธรรมดามีคลัตช์เดียวนะครับที่รับแรงทั้งหมด ในขณะที่เกียร์ออโต้แบบ DCT หรือ Dual Clutch Transmission นะครับ ใช้คลัตช์2ชุด ช่วยกระจายแรงลดการสึกหรอ และมีประสิทธิภาพที่ดีขึ้น นอกจากนี้นะครับระบบควบคุมอัจฉริยะของ DCT นะครับยังช่วยให้การเปลี่ยนเกียร์แม่นยำและรวดเร็วมากขึ้น ลดการสูญเสียกำลังของเครื่องยนต์ และช่วยเพิ่มอายุการใช้งานของระบบส่งกำลังโดยรวมครับ 6 ครับ รถแข่งบางประเภท ใช้เกียร์ออโต้แทนเกียร์ธรรมดา ถ้าเกียร์ธรรมดาทนกว่าทุกกรณีนะครับทำไมรถแข่งอย่าง drag หรือออฟโรดบางคันนะครับถึงเลือกใช้เกียร์ออโต้ คำตอบก็คือเกียร์ออโต้บางรุ่นนะครับรับแรงม้าและแรงบิดได้ดีกว่า เพราะสามารถเปลี่ยนเกียร์ได้รวดเร็ว และต่อเนื่องกว่า อีกทั้งยังลดภาระของนักแข่งนะครับ ไม่ต้องพะวงกับการเปลี่ยนเกียร์ด้วยตัวเองนะครับ ทำให้สามารถโฟกัสกับการควบคุมรถได้เต็มที่ครับ 7 ครับ เกียร์ออโต้มีระบบป้องกันความเสียหายอัจฉริยะ รถยนต์ยุคใหม่นะครับ มีเซ็นเซอร์คอยตรวจจับความร้อนและแรงดันน้ำมันเกียร์ หากพบความผิดปกตินะครับ ระบบจะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการทำงาน หรือเตือนให้คนขับแก้ไขก่อนที่เกียร์จะเสียหาย ต่างจากเกียร์ธรรมดานะครับ ที่หากใช้ผิดวิธีเช่น ออกตัวแรงบ่อยๆ คลัตช์ไหม้ก็ต้องซ่อมสถานเดียว นอกจากนี้นะครับเกียร์ออโต้บางรุ่นยังมีโหมดฉุกเฉิน ที่ช่วยให้รถยังสามารถวิ่งต่อไปได้แม้เกียร์มีปัญหา ลดโอกาสเกิดอุบัติเหตุได้ครับ8ครับเกียร์ออโต้ช่วยลดโอกาสเกิดการขับขี่ที่ผิดพลาดที่ทำให้เกียร์พังครับปัญหาของเกียร์ธรรมดานะครับก็คือ พังเพราะคนขับ เช่น การเข้าเกียร์ผิดจังหวะ เปลี่ยนเกียร์ไม่เหมาะสม หรือขับด้วยรอบเครื่องต่ำเกินไป แต่เกียร์ออโต้นะครับควบคุมทุกอย่างอัตโนมัติ ลดโอกาสที่ชิ้นส่วนภายในจะเสียหายจากการใช้งานผิดวิธีครับ 9 ครับเกียร์ออโต้บางรุ่นนะครับใช้งานได้นานกว่า โดยไม่ต้องเปลี่ยนคลัตช์ครับ เกียร์ธรรมดานะครับต้องเปลี่ยนชุดคลัตช์ทุกๆ 100,000 ถึง 150,000 กิโลเมตร โดยเฉลี่ยนะครับ ขณะที่เกียร์ออโต้บางรุ่นนะครับที่ดูแลดีๆ อาจใช้ได้ถึง 300,000 กิโลเมตร โดยไม่ต้องเปลี่ยนอะไรเลย นอกจากน้ำมันเกียร์ นอกจากนี้นะครับเกียร์ออโต้บางรุ่นยังถูกออกแบบให้รองรับการใช้งานในสภาพแวดล้อมที่หลากหลายมากกว่าเกียร์ธรรมดาอีกด้วยนะครับ 10 เกียร์ออโต้บางรุ่นนะครับถูกออกแบบมาให้รองรับการใช้งานหนักได้ดีกว่า เช่นเกียร์อลิสันที่ใช้ในรถบรรทุกขนาดใหญ่หรือ SUV สมรรถนะสูง ถูกออกแบบให้ใช้งานหนักเป็นแสนกิโลเมตร โดยไม่ต้องซ่อมแซม ต่างจากเกียร์ธรรมดาที่อาจต้องเปลี่ยนคลัตช์บ่อยกว่ามากครับ ถ้าคุณชอบเนื้อหาแบบนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อไม่พลาดสาระดีๆเกี่ยวกับรถยนต์ครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
ผมเปิดช่องทางในการสนับสนุนช่อง CassyBank Channel ถ้าไม่เป็นการรบกวนจนเกินไป กดปุ่ม Thanks หรือปุ่มขอบคุณ ที่เป็นรูปตัว S ในหัวใจ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณมากครับ
พักสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ ถ้าอยากให้ระบบไฟในรถของเพื่อนๆนะครับ มีความเสถียรมากขึ้น รู้สึกได้ถึงเรื่องคอมแอร์ตัดน้อยลง อาการไฟกระชากลดลง เครื่องเดินเรียบ และรอบนิ่งขึ้น อย่าลืมสายกราวซิ่งของผมนะครับ จะทำให้ระบบไฟนั้นกลับมาสมบูรณ์อีกครั้งหนึ่ง สนใจยังไงนะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์รายละเอียดไว้ด้วย ยังไงผมก็ฝากด้วยนะครับ
หวังว่าคลิปนี้นะครับคงมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อย เหมือนเดิมครับ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ยังไงนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ แล้วมาดูกันว่าครั้งหน้าผมจะมีอะไรมานำเสนอ ขอบคุณที่ติดตามชมกันครับ สวัสดีครับ